สวัสดีครับ มาพบกับ Wonder Woman 2021 episode ที่ 11.10 นะครับ Eternal คนสุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยมี Eternal แค่ 10 คนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นลัคนาสุดท้ายนะครับผมลัคนาราศีมีนครับผมลัคนาราศีมีนนะครับ ก็เป็นใครจำได้ไหมเอ่ยแฮร์รี่ควินก่อนที่โลกจะรู้จักจิตแพทย์สาวที่ผันตัวเองมาช่วยเหลือผู้ร้ายแล้วก็มาเป็นตัวเด่นเลยนะครับ มีหนังของเธอออกมาแล้ว 2 เรื่องด้วยกันใช่ไหม ประมาณนั้นเนาะก็ แฮร์รี่ควินเองก็ ไม่ใช่ย่อยๆเหมือนกันนะใน Suicide Squad ใช่ไหมครับ ภาค 1 ภาค 2 แล้วก็มีภาคแยกของเธอด้วยนะครับผมเรามาดูกันครับว่าโลกเราก่อนที่จะรู้จักแฮร์รี่ควินต้องรู้จักคนนี้ครับผม Phastos นะครับผม Phastos นี่เขาเป็นEternal อีกคนหนึ่งคนสุดท้ายแล้วที่เก่งในเรื่องของการประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์ ยุทโธปกรณ์ประดิษฐ์อุปกรณ์สมัยใหม่อะไรแบบเนี้ยเพื่อช่วยให้มนุษย์เนี่ยอยู่รอดได้ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยเขาเองเนาะตามในหนังเลยเนี่ยเขาเป็นคนที่ประดิษฐ์นู่นนี่นั่นออกมา แล้วก็ให้มนุษย์ได้ใช้นะครับแต่มันมีจุดหักเหในหนังนะครับคุณต้องไปดูว่าอะไรทำไมยังไง แล้วเขาก็เป็นตัวแทนของอะไรด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูหนังแล้วคุณจะเข้าใจนะครับไอ้ไข่อีสเตอร์ที่เขาวางเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะสนุกกับมันนะครับเราไปดูกันเลยครับคนลัคนาราศีมีนลัคนาราศีสุดท้าย Eternal คนสุดท้ายของเราในช่วงของ 17 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 16 ธันวานะครับผมก็เมื่อวางตนุกระดุมพระลักษณะของลัคนาวางไว้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าในเดือนที่ผ่านมาถ้าดูในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าดาว 1 ดาว 3 ดาว 4เนี่ยตกอยู่ในเรือนมรณะหมดเลยโอ้ยเลยบอกว่าคนลัคนาราศีมีนเนี่ยแย่นะครับแย่ในเรื่องของสุขภาพมีเกณฑ์ที่จะติดโควิดได้ไหมมีเกณฑ์ที่จะเรื่องของการงานไม่ดีนะเรื่องของการเจรจาค้าขายลดน้อยถอยลงไปการยกเลิกการทำสัญญาความกล้าความขยันไม่สามารถจะเคลื่อนที่ไปไหนได้นะครับแล้วดาวพฤหัสเองก็ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของวินาศด้วยตั้งแต่ประมาณ8พฤศจิกาจนถึงประมาณ8เมษายนเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่จะต้องระวังเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับมาดูในช่วงของ 17 พฤศจิกาจนถึงประมาณ 16 ธันวาที่ผ่านมาแล้วก็กำลังดำเนินอยู่เนาะ 17 พฤศจิกาวันนี้วันที่ประมาณ 21 ละนะครับผมก็จะเห็นว่าดาวอาทิตย์เองย้ายเข้าอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญและก็ความคิดนะครับมันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นมันดีขึ้นจากที่ดาวอาทิตย์เองอยู่ในเรือนของมรณะที่ผ่านมาโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของการงานไม่ดีมีเกณฑ์ตกงานได้ไหม ได้นะครับผมดาวอาทิตย์ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในช่วงนี้นะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของสุภะ ความสุขความเจริญความคิดนะครับก็เป็นเรื่องของการวางแผนนะพอหลังจากที่เราป่วยจบออกมาใหม่ๆตกงานเราก็ต้องมาวางแผนใช่ไหมครับวางแผนก็เป็นความสุขความเจริญความคิดนะวางแผนที่จะทำวางแผนที่จะเดิมชำนิด ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับอาทิตย์เองย้ายเข้าสู่ในเรือนของสุภะเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นพินทุบาทพินทุบาทเนี่ยมันแปลว่าจุดเสียในดวงชะตานั่นหมายความว่าคนลัคนาราศีมีนเองอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากมายคิดจะทำนู่นคิดจะทำนี่คิดแล้วไม่ลงมือทำนะมันก็จะกลายเป็นพินทุบาทแต่ถ้าคุณคิดแล้วคุณลงมือทำมันก็จะไม่เป็นพินทุบาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ตรงนี้ถือว่าดีขึ้นนะเดือนนี้คนลัคนาราศีมีนดีขึ้นในเรื่องของการงานเรื่องของความมีเกียรติความรับผิดชอบนะครับผมจากที่ตกอยู่ในเรือนวินาศแล้วก็เป็นนิจด้วยนะแล้วดาวพุธเองก็เป็นพินทุบาทเช่นเดียวกันดาวพุธเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรดาวพุธเราเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารคิดจะพูดคิดจะทำคิดจะแคทต้องแคทคิดจะคิดเนาะ คิดเท่าไหร่คิดไม่ออกสักทีแต่อันนี้คิดออกแต่ไม่ลงมือทำนะครับเพราะนั้นทั้งดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธเองเป็นพินทุบาทสองดวงเลยเนาะมันก็เลยอยู่ในความคิดของเราคิดมากคิดเยอะคนลัคนาราศีมีนเองช่วงนี้จึงคิดเยอะคิดมากคิดไปไกลมนุษย์ยูเองอยู่ในเรือนของกดุมภะก็เรื่องของสิ่งที่ติดตัวมาแล้วก็เรื่องของการเงินแล้วมามีนวางอยู่ในเรือนของความคิดอีกนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นบางที40คือคิดแล้วไม่พูด10คิดแล้วไม่ทำกลายเป็นเบื้องหลังอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเราต้องแก้ปัญหาของความเป็นพินทุบาทด้วยการคิดแล้วลงมือทำเนาะอยากจะพูดพูดไปเหอะไม่มีใครว่าหรอกเนาะไม่โดนตบปากก็เท่านั้นพอนะครับคิดและพูดและทำในสิ่งที่ดี14คือการทำสัญญาการทำสัญญาจะนำมาซึ่งสุภะความสุขความเจริญเพราะนั้นถือว่าดาวพุธดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ในเรือนที่ดีดาวราหูเองยังอยู่ในเรือนของสาชะเนาะคนรอบข้างก็ต้องระวังคนรอบข้างที่เข้ามาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวอย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบานะครับทีนี้มันเล็งมาหาดาว14มันก็คือเรื่องของอารมณ์ปรวนแปรได้ไหมบางทีเราคิดมากคิดเยอะมีราหูเป็นนิดเข้ามาแบบกระตุ้นเข้ามาแบบว่า มาเล้ามาหรือเราอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้เรารู้สึกแบบว่าอารมณ์ปรวนแปรอยากไปถึงไหนถึงกันอยากจะลงมือทำอยากจะแบบนู่นนี่นั่นก็ลองต้องระวังตรงนี้เอาไว้นะครับ18มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมได้มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้นะครับเพราะว่า18แล้วมาโยกหา7ด้วยนะครับโยกหา7แล้วโยกหา5ที่เป็นเจ้าเรือนตัวเองเนาะ157ก็เหมือนกับเกือบจะครบ นะเกือบจะครบวงจรของเขาเกือบจะครบองค์ประชุมของเขาเพราะว่ามี1อยู่ตรงนี้มี7เป็นลาภะเป็นเกษตรบดีถูกไหมแล้วมี5เป็นเจ้าเรือนของตัวเองเนาะมันจะชัดเจนกว่านี้ถ้า5ตัวเองเนี่ยไปอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีมีนจะได้งานใหม่ นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้มีเกณฑ์ที่จะทำให้อารมณ์รุนแรงได้ไหมได้เพราะว่ามีคนรอบข้างเข้ามาสะกิดนั่นเองประมาณนี้7อยู่ในเรือนของลาภะลาภผลก็มีลาภใหญ่แล้วมาทับตัวเองด้วยก็เกิดเป็นลาภได้ขึ้นเช่นเดียวกันลาภที่เกิดจากความเหน็ดเหนื่อยของตัวเองนะครับดาวศุกร์เองเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนของกัมมะก็คือเรื่องของการเงินความรักการเงินความรักการวางแผนมีอำนาจในการต่อรองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถือว่าสวยรวยและมีอำนาจแล้วเป็น6แล้วเล็งเข้าไปหาพันธุเป็นเกตด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะจัดแจงแต่งตัวจัดเหมือนกับใส่ตะกร้าล้างน้ำอะไรประมาณนี้นะครับก็คือทำอะไรให้มันดูดีดูสวยเนาะประมาณนี้เกตอยู่ในเรื่องของพันธุก็บอกมีคนเข้ามาช่วยหรือเราเองอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนที่บ้านนะครับตีความได้ทั้งสองอย่างเนาะมีดาวดวงเดียวที่เสียคือดาวอะไรครับดาวพฤหัสนั่นเองที่บอกว่าดาวพฤหัสนั้นคือสุขภาพคือพ่อคือเรื่องของผู้ใหญ่ไม่มาสนับสนุนเรานะครับเราอาจจะได้งานเราอาจจะได้งานจริงแต่เราได้งานจากใครเราได้งานจากเสาครับเพราะว่าเสาเป็นลาภะแล้วทับลัคนาเราเข้ามามีส่วนในลัคนาเราแต่พฤหัสเองเป็นวินาศผู้ใหญ่ผู้ชายคนมีความรู้เนาะสุขภาพเป็นวินาศแล้วไปมีนวางอยู่ตรงไหนมีนวางอยู่ตรงมรณะนั่นแหละนะครับเพราะนั้นมันยังต่อเนื่องอยู่มันยังต่อเนื่องอยู่นะในเรื่องของสุขภาพแม้ว่าการงานจะเริ่มดีขึ้นนะครับการสมมติคนที่เป็นโควิดหายเรียบร้อยแล้ว คุณเองก็ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ถูกไหมเพราะว่า5มันยังวินาศอยู่5ยังมันเป็นมรณะในนวางอยู่ตรงนี้ต้องระวังดาวอังคารเองคือความกล้าความขยันเป็นดาวอังคารที่เป็นประใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือถูกเบียดเบียนนะครับถูกเบียดเบียนอาจจะแบบว่ามีบริวารหนีตีจากกลับมาเป็นศัตรูเราแล้วก็มาสู่ความเป็นมรณะด้วยเนาะโรคเกี่ยวกับลมหายใจโรคเกี่ยวกับเรื่องของแหลมของมีคมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ยังส่ออาการว่ามันก็ยังมีอยู่บ้างนะแล้ว3ไปเล็งกับ0ก็คือเหลือหลังก็ยังมีต่ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นดวงของคนลัคนาราศี มีนเองช่วงนี้อาจจะดีในเรื่องของการงานอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากนะครับแต่ก็ให้ลงมือทำแล้วดาวมันก็จะดีเองนะครับสิ่งที่เสียนั้นก็คือดาวพฤหัสแล้วก็ดาวอังคารนะครับสุขภาพเนาะเพราะนั้นอังคารต้องไปแก้ไงครับอังคารก็ต้องไป ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ รถเข็นไม้เท้าคนพิการดาวพฤหัสเองก็ทำพวกหนังสือสวดมนต์หรือไม่ก็ ช่วยดูแลพ่อหรือไม่ก็ไปบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของ พระเณรค่าเล่าเรียนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นถือว่านี่คือดาวของคนลัคนาราศีมีนที่กำลังจะปรับตัวขึ้นมาดีนะไปต่อในเฟสที่2กันนั่นคือ3ธันวาจนถึงประมาณ4ธันวาเท่านั้นคือเพราะว่าวันรุ่งขึ้นมันจะมีดาวย้ายอีก2ดวงดาวศุกร์เองย้ายวันที่3ธันวาไปจนถึงประมาณ19มกรานะครับผมก็เป็นดาวศุกร์มนในไหนมนในลาภะถือว่าดีครับเนาะอาจจะไม่ดีเท่ามันอยู่ในกัมมะและเป็นมหาจักรนะครับแล้วย้ายเข้าไปมันเป็นสุขความรักและการเงินที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะยาวๆนี้หนึ่งนะถือว่ายังดีอยู่นะครับเพราะว่ามันกินเวลาเกิน1เดือนเลยนะครับแต่ทีเนี้ยเงินเข้ามา ความรักเข้ามาจริงแต่มันมีดาวคู่ศัตรูอยู่ทุกองศาทุก ลัคนามันก็โดนหมดนะครับแต่คุณก็อาจจะโดนในเรื่องของการมีเงินเข้ามาก็ต้องเอาจ่ายเงินออกไปมีความรักเข้ามาก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นการย้ายของดาวศุกร์ถือว่าดีทำนาย1ดวงถือว่าดีแต่ถ้าทำนายดาวคู่มีเสาอยู่ถือว่าต้องระวังในเรื่องของความบาดหมางการพัดภาคแล้วก็ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนั่นเองนะครับไปต่อในเฟสที่3กันนะรูปดาวเดือนนี้จะดูง่ายๆไม่ยากเพราะเป็นดาวเล็กทั้งนั้นเลยนะครับผมวันที่4ธันวาดาวอังคารเองย้ายประมาณ 7.27 ดาวพุธย้ายประมาณ 18.20 นะครับดาวอังคารย้ายเข้าสู่พระความสุขความเจริญและความคิดเป็นถึงเกษตรบดีเพราะฉะนั้นจากอังคารที่เป็นประย้ายเข้ามาเป็นอังคารที่เป็นเกษตรบดีถือว่าดีครับคุณกล้าคุณขยันได้เดินทางบ้างแล้วล่ะได้ขยันได้กล้าได้ทำนู่นทำนี่แต่อังคารมาอยู่ในเรือนของสุภะนั่นคือความน้อยน้อยใจเกิดความน้อยน้อยใจขึ้นมาได้แล้ว1กับ3เป็นคู่ศัตรูกันก็เป็นความสับสนเป็นความขัดแย้งได้เช่นเดียวกันอาจจะมีงานเข้ามาอย่างที่ผมบอกว่ามีงานเข้ามาเป็นดาวอาทิตย์และมีดาวที่เป็นดาวอังคารคืองานส่งเสริมอาชีพเป็นสปช.อะไรประมาณนี้นะเป็นเรื่องของ ความรู้ความสามารถส่วนตัวอะไรประมาณนี้งานอิสระงานจ็อบก็รับมันทั้งคู่เพราะว่าอังคารมันเป็นเกษตรบดีนะครับแล้วก็มีก๊กโจรด้วย3 6 7 8เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามามันจะรวดเร็วมากเลยแค่อย่างเดียวนะอย่าไปสนใจตรงนี้มากอย่าไปหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวตรงนี้เท่านั้นถ้าราหูมันจะเป็นนิดเพราะอังคารเป็นเกษตรบดีเสาร์เป็นเกษตรบดี6ไม่มีตำแหน่งนะครับเสียตัวเดียวคือราหูนั่นเองถือว่าอังคารย้ายเข้ามาดีดาวพุธเองย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับแต่ อังคารเองแต่พุธเองดันเป็นพุทธิปะนะพุทธิปะก็คือพึ่งพาญาติมิตรไม่ได้ในเรื่องของอะไรในเรื่องของกรรมะการงานถูกไหมครับแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดในการเจรจาต่างๆนานานั่นเองเพราะฉะนั้นถือว่าดาวพุธที่ย้ายเข้ามามีตำแหน่งเสียแต่ไม่ได้เสียมากมายถ้าคุณรู้จักในการวางตัววางคำพูดของคุณก็จบนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นนี่คือการย้ายนะพอเรามองตั้งแต่ช่วงแรกมาถือว่าอาทิตย์ดีการงานมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมาดูเรื่องของการเงินความรักมีเข้ามาแต่ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะแล้วก็สุดท้ายแล้วอังคารกล้าขยันพุธก็คือระวังคำพูดนะครับแค่นี้เองจบแล้วนะครับผมไปดูไพ่กันนะคนลัคนาราศีมีนเอง Phastos ของเรานักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่เขาเองเนี่ยจริงๆนะหนังเรื่องนี้เหมือนจะบอกอะไรให้รู้ไม่รู้ไหมเวลาไปดู เขาเหมือนกับเป็นต้นแบบของไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมนถ้าคุณดู Far From Home ดูป่ะเคยดูป่ะหรือคุณไม่ใช่แฟนคลับของมาเวล ไม่ได้นะไม่ได้ต้องดูนะ เคยเห็นไอรอนแมนที่กับเหวี่ยงมือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็ประดิษฐ์ของเนี่ย เหมือนกันเลยเขาเป็นต้นแบบของไอรอนแมนแล้วก็เป็นต้นแบบของสไปเดอร์แมนของ Far From Home เนาะ Far From Home นั่นแหละประมาณนั้นเนี่ยโอ้โหนี่คุณดูคลิปหนังหรือว่าคุณดูคลิปดวงครับเนี่ย21 ครับเนาะ The World เพราะฉะนั้นการงานของคุณได้ The World การครอบครองเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้งานแน่นอนนะครับผมขอให้โชคดีไปนะครับอันที่2คือการเงินครับการเงินของคนลัคนาราศีมีนเขาบอกว่าเป็น9คทานะครับ9คทาแปลว่าอะไร9คทาอันนี้จะเป็นคทาเนาะคทาก็บอกว่า9คทาก็คือต้องพึ่งพาในสิ่งที่ตัวเองมีเนาะพึ่งพาอาศัยสิ่งที่ตัวเองมีนะครับเพราะฉะนั้นการเงินยังต้องจัดการใช้สอยอย่างประหยัดนิดนึงนะครับประมาณนี้เนาะในเรื่องของความรักล่ะครับความรักเขาบอกว่าเป็น2คทาจะได้เจอกับความรักจะได้เจอกับมนุษย์ดาว ดาวอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นพวก Eternal ก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็น เซเนเทียลนะได้ไหมเนาะหรือจะเป็นอาริเซม ประมาณนั้นนะครับอาจจะได้เจอดาวนาแม็กก็ได้นะความรักจะได้เจอคนที่ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะนั่นเองแล้วก็ไปดูในเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพเขาบอกว่าเป็น6คทานะถือว่าคุณจะเริ่มชนะในเรื่องของสุขภาพแล้วนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนาครับ Phastos ครับลัคนาราศีมีนคุณปรารถนาอะไรครับคำตอบคือ 1 2 3 ปรารถนาที่จะเป็น Devil ครับเนาะปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของความปรารถนาของคุณนิดนึงว่าความปรารถนาของคุณนี้มัน เป็น devil หรือเปล่ามันเป็นสัตว์ประหลาดหรือเปล่าหรือว่ามัน ดูร้ายแรงจนเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะเก็บกดอารมณ์ไว้นิดนึงก็แล้วกันนะครับปรารถนาสิ่งใดก็อาจจะต้องใช้ด้านมืดในการที่จะนำมันออกมานะครับนี่คือลัคนาราศีสุดท้ายของ Eternals ทั้ง 10 ครับสวัสดีครับ